เริ่มเลยนะ วิชาวันนี้คือวิชาการงานอาชีพเสริมนะคะ กิจกรรมวันนี้คือ อ่า ก่อนเมื่อกี้ที่ครูหมวยให้พวกหนูพาไปดูตู้เย็น อ่า เพราะว่าจะได้เช็คว่า อ่า บ้านเรามีตู้เย็นทุกคนใช่ไหม วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดตู้เย็น และมาทำความรู้จักว่าตู้เย็นเนี่ย มันผลิตมาได้ยังไง เกิดจากที่ไหน ใครเป็นคนผลิตมาให้เรา การที่เรามีตู้เย็นเนี่ย มันก็มีประโยชน์ใช่ไหมนักเรียน ไว้เวลาแช่อาหารเรากินข้าวไม่หมด ก็แช่ไว้ก่อนได้ แล้วก็เอามาอุ่นตอนหลังใช่ไหมอ่ะ ทีนี้นักเรียนเห็นหน้าจอที่ครูหมุยแชร์ไหมคะ ที่เป็นหน้า YouTube เห็นไหมลูก ปอเห็นไหมลูกหน้าจอที่ครูหมุยแชร์ที่เป็นหน้า YouTube วาวมาแล้ว สวัสดีค่ะวาว
คุณหนูจำผิดวันนะ
อ่าโอเค
หนูนึกว่า
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวครูหมุยเช็คชื่อก่อนละกันเดี๋ยวกันลืม มีเตย ปอ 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 ปรเมศโอเค เตย โอเคลูกเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้วาวอ่ะวาวเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวครูหมวยอธิบายอีกรอบหนึ่งวันนี้กิจกรรมวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง การทำความสะอาดตู้เย็น แต่นี้ก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดเนี่ยเราต้องทำความรู้จักก่อนว่าตู้เย็นเราอ่ะมีอะไรบ้าง แล้วผลิตมาได้ยังไงอะไรเงี้ยครูหมวยก็เลยมีคลิปว่าขั้นตอนการผลิตตู้เย็นเนี่ยเป็นยังไง ให้นักเรียนดูก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดตู้เย็นกัน โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวครูหมวยเปิดหน้าจอใหญ่จึ๊บอ่ะเริ่มเลย
เราทุกคนคงเคยท้องร้องโจ๊กๆจนต้องออกมาหาของกินในตู้เย็นตอนดึกๆ แต่คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าสิ่งประดิษฐ์
นักเรียนได้ยินเสียงที่ครูหมวยแชร์ให้ดูไหมไม่ได้ยินเหรอลูก ได้ยินเสียงใน YouTube ไหมไม่ได้ยินเหรอคะ เดี๋ยวครูหมวยลองดูแป๊บนึง
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะคะ โอเค อาจจะเบาหน่อยเพิ่มเสียงหน่อยนะหนูเพิ่มเสียงที่โทรศัพท์หน่อยนะ
ผู้หมวยหนูไม่ได้ยิน
อ่ะเดี๋ยวครูเร่งเสียงให้
การผลิตตู้เก็บของกู้ชีพเหล่านี้ต้องใช้เหล็กกล้ามาผลิตเป็นผนังภายนอก ซึ่งผลิตขึ้นในโรงงานแห่งนี้ เครื่องปั๊มขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ตัน จะปั๊มชิ้นส่วนแต่ละชิ้นจากม้วนเหล็กกล้า กระบวนการนี้มีทั้งหมด สามสิบหก ขั้นตอน และอยู่ภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของผู้จัดการฝ่ายควบคุมคุณภาพ ตู้เย็นเป็นของจำเป็นในการดำเนินชีวิตในยุคนี้ มีการประเมินว่าในอังกฤษมีตู้เย็นไว้เก็บอาหารและแช่เครื่องดื่มมากกว่า สี่สิบ ล้านตู้ แต่การทำให้โครงภายนอกเรียบเนียนเช่นนี้เขาทำกันอย่างไร ประจุต่างขั้วจะดูดกัน ดังนั้นในกระบวนการทำสีจึงต้องทำให้เหล็กเป็นขั้วลบ ในขณะที่เครื่องพ่นสีเป็นขั้วบวก นี่จะทำให้สีติดกับโลหะและเรียบเนียน ตู้เย็นประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วน เราได้เห็นการปั๊มขึ้นรูปและการทำสีผนังภายนอกไปแล้ว ตอนนี้เราจะใช้พลาสติกมาทำผนังภายในตู้ เตาอบความร้อนสูงจะหลอมพลาสติกด้วยอุณหภูมิ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส พลาสติกในรูปของหนืดจะถูกรีดให้เป็นแผ่น จากนั้นจึงนำแผ่นพลาสติกที่ได้มาตัดด้วยใบมีดให้ได้ขนาดต่างๆ และส่งต่อไปตัดให้มีรูปร่างตามที่ต้องการ แต่ละปีคนอังกฤษเปลี่ยนตู้เย็นมากกว่า สองล้านห้าแสน เครื่อง นั่นทำให้เกิดภูเขาตู้เย็นหลายลูก จึงเป็นที่มาของการออกกฎหมายที่กำหนดให้ผู้ผลิตตู้เย็นใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แผ่นพลาสติกจะถูกป้อนเข้าไปในเครื่องขึ้นรูปสุญญากาศและถูกเป่าให้พองตัว จากนั้นก็ดันแม่แบบเข้าไปด้านในและดูดอากาศออก พลาสติกจะติดอยู่กับแม่พิมพ์ ซึ่งทำให้เกิดผนังด้านในของตู้เย็นเครื่องใหม่ น้ำเย็นช่วยทำให้พลาสติกแข็งตัวและเกิดเป็นโครงพลาสติกโครงใหม่ตามแบบที่ต้องการ
คุณหมวยไอ้ที่เป็นกลมๆฟองใหญ่ๆนี่มันคืออะไรอ่ะ
พลาสติกลูก
ทำไมมันเป็นรูปร่างอ่ะ
มันเป็นพลาสติก อ่าแล้วผมอธิบายก่อน มันเป็นพลาสติกที่ไว้หุ้มตู้เย็น พลาสติกที่เขาเป่าไว้พองๆแล้วเขาก็ยัดตัวที่เป็นเหล็กเข้าไปแล้วก็หุ้มตู้เย็นหุ้มอุปกรณ์นั่นอ่ะอ่ะเดี๋ยวหนูดูต่อ นี่ไหมมันจะเป็นหุ้มนี้
ต้องประกบผนังทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน
อ่า ทีนี้ตอนนี้เขากำลังขั้นตอนนี้กำลังประกอบ ประกอบผนังตู้เย็น
ประกบติดด้านใน และสิ่งที่สำคัญจะต้องมีรูไว้ฉีดโฟมเข้าไปในช่องว่างด้วย ตอนนี้ก็เตรียมอัดฉนวนเข้าไปในโพรงที่อยู่ระหว่างผนังทั้งสองได้แล้ว โพรงตู้จะถูกยกไปวาง
ตู้เย็นผลิตมาจากประเทศอังกฤษเหรอคะ
จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นครูหมวยไม่แน่ใจว่าผลิตจากประเทศไหน แต่คืออันนี้เป็นบริษัทที่ผลิตตู้เย็นในประเทศอังกฤษ
ที่เชื่อมผนังด้านในและด้านนอกเข้าด้วยกัน
นี่
เมื่อดูจากภาพช้า
ว้าวอย่าลืมปิดไมค์ลูก ขอบคุณค่ะ
ได้อย่างชัดเจน ในอดีตฉนวนแบบขยายตัวนี้ทำมาจากสาร ซี เอฟ ซี หรือคลอโรฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งทำลายชั้นโอโซนของโลก กลางศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผู้ผลิตตู้เย็นจึงเปลี่ยนไปใช้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนแทน เมื่อประกอบโครงเรียบร้อย ก็ได้เวลาติดตั้งเทคโนโลยีสำหรับควบคุมอุณหภูมิ
อ่าตอนนี้เขากำลังติดตั้งพวกอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิภายในตู้เย็น แล้วก็ประกอบติดเข้าไป
ตู้เย็นทำงานโดยการถ่ายเทความร้อนออกจากตู้ อาหารในตู้ไม่ได้ถูกทำให้เย็นโดยตรง และเคล็ดลับของเรื่องนี้ก็คือ การทำให้สารทำความเย็นไฮโดรคาร์บอน สารเคมีเหล่านี้จะช่วยถ่ายเทความร้อนจากในตู้ ผ่านระบบท่อออกไปนอกตู้ เมื่อความร้อนลดลง อาหารจะค่อยๆเย็นขึ้น
อืม จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำให้เย็นนะ แต่เขาทำให้เอาความร้อนจากในตู้เย็นเอาออก
อุณหภูมิที่ต่ำมาก ความร้อนที่ตกค้างอยู่ในอาหาร หรือในตัวตู้เย็นจะถูกเปลี่ยนเป็นของเหลว และเมื่อเดือดมันก็จะระเหยเป็นไอไหลผ่านต่อไปยังท่ออย่างรวดเร็วพร้อมกับความร้อนที่ติดไปด้วย เมื่อไอร้อนไหลผ่านท่อออกไปนอกตู้ มันก็จะถูกปล่อยออกไป ไฮโดรคาร์บอนที่เย็นก็จะไหลกลับไปยังที่เก็บ ก่อนที่จะถูกปั๊มกลับเข้าไปในระบบอีกครั้ง ปั๊มหรือคอมเพรสเซอร์ ซึ่งจะติดตั้งเป็นส่วนสุดท้าย มีหน้าที่ทำให้สารทำความเย็นไหลเวียนไปทั่วตู้
เนี่ยอันนี้เขากำลังติดคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์หรือว่าที่ทำความเย็นนะลูก
ดังนั้นจึงต้อง
นี่แล้วก็เชื่อมไว้เพื่อไม่ให้มีรอยรั่ว สารทำความเย็น
สุดท้ายก็ติดตั้งชั้นลิ้นชักและกล่องสำหรับเก็บของที่เราหาซื้อมาลงไปในตู้เย็น จากนั้นก็หุ้มด้วยพลาสติกและบรรจุลงกล่องเพื่อเตรียมส่งไปจำหน่าย ถ้าไปค้นของกินในตู้เย็นครั้งต่อไป ก็อย่าลืมขอบคุณนักประดิษฐ์ที่คิดค้นนวัตกรรมที่ช่วยให้เราสบายท้อง เวลาหิวกันด้วยนะคะ
อ่า จบ อันนี้ก็จะเป็นการผลิตตู้เย็นใช่ไหมอ่า ทีนี้มาดูเรื่องของเรา การความทำทำความสะอาดตู้เย็นเนี่ย นักเรียนน่าจะเห็นเมื่อกี้ที่เขาประดิษฐ์ ตู้เย็นเนี่ย อย่างที่หนูเปิดดู มันจะมีชั้นแต่ละชั้นที่ไว้วางของใช่ไหม ทีนี้ครูหมุยจะให้ดูการวิธีทำความสะอาดก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมของตัวเองนะคะ อ่า โอเค อันนี้จะเป็นคลิปที่ทำความสะอาดตู้เย็นนะคะ อ่า เป็นตัวอย่างให้หนูดู อ่า เรื่องมาเลย บางบ้านมีช่องฟรีซใช่ไหม มีช่องฟรีซ ช่องฟรีซคือช่องแช่แข็ง ใช่ไหมลูก แล้วก็มีช่องปกติแบบนี้ อ่า เห็นไหมมันก็จะมีชั้น มีของ มีอะไรแบบนี้
ตู้เย็นหลังนี้เอาไว้แช่จำพวกน้ำ ยา และของทานเล่นนะคะ ส่วนของสดจะอยู่ในตู้เย็นอีกหลังนึงค่ะ
อ่า เห็นไหมนักเรียนจะเห็นไหมว่ามีรอยคราบแบบสกปรกมัวๆอย่างเงี้ยลูก อ่า เห็นไหมตรงตามชั้น อ่า นโมมาพอดีเลย อ่ะเดี๋ยวครูหมุย stop ก่อน นโม วันนี้เราจะเรียนเรื่องการทำความสะอาดตู้เย็นนะนโม ที่บ้านนโมมีตู้เย็นไหม
มีค่ะ
โอเค งั้นนโมดูเลย ตอนนี้เรากำลังถึงขั้นตอนการล้างตู้เย็นแล้วค่ะ โอเค อ่ะดูต่อนะ นโมอย่าลืมปิดไมค์นะ
มี
อ่ะ นี่เห็นไหมว่าตอนแรกเนี่ยเขาถอด
ได้ค่ะ
จากบนนี้
เขาถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กก่อนนะ ถามว่าทำไมต้องถอด เพราะว่าตู้เย็นมันมีไฟฟ้าใช่ไหม มันอาจจะดูด ดูดเราได้ แต่ถ้าเรา หนูนะ ถ้า แต่ถ้าหนูมีของที่ต้องแช่ ถอดปลั๊กไม่ได้อะ เราไม่ต้องเช็ดภายนอกตู้เย็น แล้วเห็นปะ เขาถอดแล้วปุ๊บเขาก็เช็ดภายนอกตู้เย็นใช่ไหม ทีนี้ของพวกหนูอ่ะ อาจจะไม่ต้องถอดปลั๊กก็ได้นะ ของพวกหนูเนี่ยข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย ของพวกหนูเนี่ยอาจจะไม่ต้องถอดปลั๊ก คือให้นำแค่อุปกรณ์เนี่ยภายในตู้เย็นนะเห็นไหม
ของไปไว้ในตู้เย็นของ เรียบร้อยแล้วนะคะ
พวกชั้นพวกของเนี่ยเรารื้อของออกมาก่อน เอาวางก่อนแล้วก็ไปล้างแต่ละชั้น นี่ อ่ะไปล้าง เก็บของนะ อันนี้นะเห็นไหมเก็บของออก ค่อยๆเก็บออกมาก่อน อืม ปอดูนะ ปอดูนะ เพราะว่าอันนี้คล้ายๆตู้เย็นบ้านปอเลย เห็นไหม เขาเก็บของแต่ละชั้นออกมา จนหมดเลยเนี่ย หยิบออกมาก่อน ใส่หม้อ ใส่กะละมัง ใส่อะไรไว้ แยกออกมาก่อน นะ เอาแต่ละชั้นออกมา เอาออกให้หมดเลย นะเก็บของมาก่อน ทุกชั้นเลยนะ แล้วก็แยกเก็บออกมา อ่ะ พอเราเก็บของออกหมดแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย ไม่ใช่สุดท้ายสิลูก ขอโทษลูก ขั้นตอนต่อมาก็คือ หยิบชั้นออก เห็นไหม ชั้นแต่ละชั้นมันถอดได้นะ รู้ใช่ไหมว่ามันถอดได้ เป็นพลาสติก หนูก็หยิบชั้นแต่ละชั้นออก ทุกชั้นเลยนะ อ่า ถอดออก ถอดแต่ละชั้นออก อย่าให้พังนะลูก เดี๋ยวแม่บ่น <laughs> ต้องค่อยๆถอดนะ โอเค อ่ะ พอถอดแต่ละชั้นออกเสร็จหมดแล้วปุ๊บ
ในระหว่างที่รอชั้นวางของแห้ง เราก็มาเช็ดทำความสะอาดตู้เย็นกันก่อนนะคะ
อ่ะ ทีนี้อาจจะไม่ต้องเช็ดนะ หนูไม่ต้องเช็ดนะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวคุณครูข้ามไป เพราะว่าถ้าหนูถอดปลั๊กไม่ได้ ถ้าใครถอดปลั๊กได้ ถ้าแม่อนุญาตให้ถอดปลั๊กได้ว่าเช็ดได้อะไรเงี้ย หนูค่อยเช็ด ต้องถอดปลั๊กก่อนนะ แต่ถ้าหนูถอดไม่ได้ หนูไม่ต้องเช็ด หนูแค่ทำความสะอาด อ่ะ เดี๋ยวคุณครูข้ามไปตอนขั้นตอนทำความสะอาด เพราะว่าถ้าหนูเช็ดเลยเนี่ย ไฟมันจะดูด
หมวยแต่เวลาหนูเช็ด บ้านหนูเช็ด ไม่ถอดปลั๊กไฟไม่เห็นดูดเลยอะ
เอาเราต้องมันมันอาจจะดูดหรือไม่ดูดก็ได้นะลูก อ่ะโอเค ทีนี้ไปเช็ด
สักวันเดี๋ยวมันจะดูด
เออมันอาจจะดูดก็ได้ถ้าเราไม่ดึงปลั๊กออก
เคยดู
ทีนี้ถ้าหนู แต่ถ้าหนูสามารถเช็ดได้ถูได้อะไรเงี้ย ถ้าดึงดึงปลั๊กออกได้ก็จะดีมากเลยนะลูกวาว ถ้าเกิดมันดึงได้เพราะว่าดึงช่วงแป๊บเดียวอะไรเงี้ย แต่ถ้าหนูมีของที่ต้องแช่อยู่กลัวมันจะเสียอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องดึง เราทำความสะอาดแค่ถาดแต่ละถาดที่เราทำเงี้ยลูก เนี่ย พอทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยหนูก็มาเก็บประกอบที่เดิมจำพื้นที่ด้วยนะว่าเราเอามาจากตรงไหน แล้วเอาส่วนนี้มาจากตรงไหนหรือได้ต้องประกอบให้ได้นะลูกเห็นไหม มันก็จะสะอาดเหมือนใหม่เหมือนเราได้ตู้เย็นใหม่เลย เห็นไหมประกอบไปที่เดิม ประกอบแต่ละชั้นแต่ละชั้น
ครูแต่ว่าโทรศัพท์หนูมันถ่ายวิดีโอไม่ค่อยได้
ไม่ต้องถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
เตย ไม่ต้องถ่ายวิดีโอครูหมวยแก้ปัญหาแล้ว เราไม่ต้องถ่ายวิดีโอ อ่ะโอเค ทีนี้หนูพอจะรู้แล้วว่าเราจะต้องทำแบบไหนเช็ดแบบไหน ทีนี้นะกิจกรรมวันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวครูหมวยหยุดแชร์ก่อน โอเค กิจกรรมวันเนี้ยครูหมวยก็เลย จะให้หนูทำความสะอาดตู้เย็นของที่บ้านตัวเองใช่ไหมแต่ให้ถ่ายรูปเฉยๆ ให้ถ่ายรูป before กับ after
ไม่ตอนเสร็จปะครู
อ่ะแป๊บหนึ่ง before กับ after หมายถึงว่าถ่ายก่อนก่อนทำ สมมุติหนูถ่ายตู้เย็นก่อนเลยตอนเนี้ยตู้เย็นหนูเป็นยังไงหนูถ่ายรูปเก็บไว้หนึ่งภาพ และหลังจากหนูทำเสร็จปุ๊บหนูก็ถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งก็คือ after before คือก่อน แล้วถ่ายรูปก่อนทำก่อนหนึ่งรูป และตอนหนูทำเสร็จแล้วหนูก็ถ่ายรูปอีกหนึ่งรูป เข้าใจไหมลูก ก่อนกับหลัง
ล้างตู้เย็น
เออใช่ ล้างตู้เย็นทำความสะอาด จริง ๆ มันควรจะต้องเป็นสิ่งที่สะอาดที่สุดนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเอาไว้กินของที่เข้าไปในร่างกายของเรา ถ้าตู้เย็นสกปรกเงี้ยหนูอยากจะหยิบออกมากินไหม เราก็กินเหมือนกินของสกปรกเข้าไปในปากเราอะลูก จริงๆมันเป็นมันเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยตู้เย็นเนี่ย ถ้ามันเลอะมันก็ดูไม่น่าใช้ มันก็ดูสกปรกอะไรเงี้ยลูก แต่ถ้ามันสะอาดเราก็อยากจะใช้อยากจะซื้ออะไรมาแช่ หนูเคยเห็น ถ้าหนูดู TikTok หนูเคยเห็นที่ใน TikTok ที่เขา จัดขนมใส่ถาดแต่ละอันปะหนูเคยเห็นไหมครูหมวยเจอใน TikTok บ่อยมากเลยอะที่ทำขนมอะที่ที่แจกขนมอะอ่ะเดี๋ยวครูหมวยเปิดให้ดู เดี๋ยวแป๊บนะ จัดของ
ไม่ค่อยเห็นเขาจัดของอะครูเคยเคยเห็นแต่เขาเอา
นี่
คล้ายๆสลามเอามาทำเป็น
เห็นไหมเนี่ย
แต่ว่าเอา
เรียงนม เห็นหน้าจอคุณหมุยไหมลูก อ่า เนี่ยเรียงนม อันนี้ในใน TikTok นะ
อ๋อใช่นี่หนูเคยเห็นหนูเคยเห็น
เห็นไหมเนี่ยพอตู้เย็นเราสะอาดอ่ะ เราก็อยากที่จะแบบซื้อขนมซื้ออะไรมาเก็บไว้อะไรเงี้ย หรือให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อของมาเก็บไว้เราจะได้เออ เพราะว่า
ย้ายขวดแช่ขวดน้ำแล้วก็เหล้าพอแล้วก็นี่
นักเรียน ไหนไหม เออ บอกพ่อต้องเปลี่ยนใหม่เห็นไหมมีขนมมีอะไรเห็นไหม
ตอนแรกหนูจะเอาขนมมา
ยกมาทั้ง ยกมาทั้งบิ๊กซี
ช่องฟิต
ยกมาทั้งโลตัสเลยปะเนี่ยเยอะขนาดนี้
โอ้ เยอะมากเห็นไหมลูก
แต่ก็ยกมาทั้งบิ๊กซีไม่ใช่แค่เซเว่นอะ
โอ้โหโอ้โหเห็นไหมลูก อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเห็นไหมพอตู้เย็นมันน่าดูอ่ะ เราก็อยากที่จะแบบโอ้เราเตรียมเพราะว่านักเรียนรู้ไหม เพราะว่าตอนนี้เราต้องอยู่บ้าน สิ่งที่สำคัญก็คือส่วนมากเราก็จะเปิดไปหาของกินก็คือกินของในบ้าน เราอาจจะแช่นมในตู้เย็นไว้ แช่ขนมไว้ใช่ไหมลูก ทีนี้เราไม่ค่อยได้ออกไปไหน การที่เราแบบว่าออกไปทีนึงแล้วเราซื้อของกลับเข้ามา หรือไม่จริงหรือเป็นยังไง บางทีเราอยู่บ้านส่วนมากหนูว่าอยู่บ้านตลอดกันช่วงนี้ใช่ไหมลูก ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้าน ถ้าไม่ได้ดูโทรศัพท์ ไม่ได้เล่นเกมดู YouTube เล่น TikTok หรือไม่ได้เรียนหนังสือ หนูก็จะอยู่แต่บ้านไม่ทำอะไร แล้วเราก็จะกินแล้วก็ดูทำกิจกรรมของหนูแต่ละวันไป ซึ่งตู้เย็นน่ะมันสำคัญมาก ก็เลยอยากให้หนูมาทำความสะอาดกัน มันเป็นสิ่งหนึ่งงานบ้านที่หนูควรจะต้องทำแล้วมันทำได้ แล้วก็มี ประสบการณ์ด้านนี้ในการจัดตู้เย็นมา มันก็จะน่ากินน่าอยู่เหมือนเมื่อกี้ตัวอย่างที่ครูหมวยให้ดูอ่ะ พอเราจัดเรียงปุ๊บ โอ้ เราจะอยากกิน โอ้โห สวยจังเลยตู้เย็นของเรา สะอาดเรียบร้อยมาก โอเคไหมลูก โอเคนะ ทีนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สี่สิบ นาที สี่สิบ นาทีเนี้ยแหละ ก่อนที่จะไปเรียนวิชาครูแป้งนะ ขั้นแรกนะ หนูถ่ายตู้ถ่ายรูปตู้เย็นมาก่อน ก่อนหนูจะทำ อ่ะ เต้ยปิดไมค์ให้ครูหมวยนิดนึงลูก แป๊บนึง
แป๊บนึงคุณมันปิดไม่ได้อ่ะ
แง่มันค้าง
มันค้างไปไหนแล้วเนี่ย
เอามันค้างอ่ะลูก
เอ้าแล้วก็มีคนโทรมาโทรโทรมาทำเป๊ะอะไรอ่ะ
โอเค อ่ะทุกคนฟังกิจกรรมนะ อ่ะครูหมวย บอกแล้วนะ กิจกรรมวันนี้ปอได้ยินไหมลูก ปอครับอ่ะปอได้ยินนะ ปอกำลังดึงวิญญาณออกกลับมา อุ้ยชั่วปอบอกครูครับผมจะหลับไปกับโซฟาของผมแล้ว อ่ะโอเค หนูสิ่งที่หนูต้องต้องส่งครูหมวยคือ รูป มีรูปสองรูป รูปแรกก็คือ รูปแรกก็คือรูปก่อนทำก่อนจัดการตู้เย็นของเรา กับรูปที่สองที่เราจัดทำความสะอาดตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมลูก ส่งครูหมวยสองรูปนะ โอเคไหมลูกวาว เข้าใจนะลูกนะสีตุวันเข้าใจนะลูก โอเคเตยเข้าใจนะนโมเข้าใจไหมลูกนโมเข้าใจไหม นโมได้ยินครูหมุยไหมลูก ทำไมนโมอ่ะนโมได้ยินนะ
แล้ว
อ่ะ อย่าลืมนะ ส่งสองรูปนะปอ ตอนนี้ไปเตรียมเดินไปถ่ายรูปที่ตู้เย็นแล้วก่อนเลยรูปแรก เรายังไม่ได้ทำเราถ่ายรูปไว้ก่อน แล้วหนูก็ค่อยเตรียมทำความสะอาดตู้เย็นแล้วก็ส่งให้ครูหมุยดู ตอนสุดท้ายคือเสร็จแล้ว ถ่ายแค่สองรูปคือก่อนทำกับหลังทำว่าเป็นยังไง โอเคนะลูกนะ อ่ะ ถ้าเข้าใจแล้วกดออกได้เลยนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วกดออกได้เลยนะลูกนะ